เตือนภัยออนไลน์หน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปสอน เรื่องการเขียนแล้วก็ การพูดนะครับให้กับ ตำรวจ ที่เขาสอบเข้ามายศร้อยตำรวจเอกประมาณสัก หกสิบกว่าคนนะฮะ แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เราต้องให้เขาสอบภาคปฏิบัติในการพูด มีตำรวจท่านหนึ่งนะฮะเขาได้พูดถึง สิ่งที่ว่าเขาไปประสบพบเจอมาก็คือว่าเป็นผู้เสียหายกรณีที่ว่ากระบวนการ คอลเซ็นเตอร์นะฮะ มาหลอกเขา ลวงว่าเป็นเพื่อนเขา นะฮะ แล้วก็ใช้ วิธีการกลวิธีทุกอย่างเนี่ย เพื่อให้ตำรวจท่านนี้นะครับตายใจสุดท้ายแล้วโอนเงินไป หนึ่งหมื่น บาท นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายน มีการแจ้งความผ่านทางออนไลน์ซึ่งตอนนั้นเกิด เหตุตอนเมษายนพรกใหม่ยังไม่เกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ทุกวันนี้เขาบอกว่า แม้ว่าจะเป็นตำรวจนะ แต่เงินที่เขาเสียไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะได้กลับคืนมาเลย นะฮะ และ สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆที่ว่าเป็นผู้เสียหายได้ ได้ทราบไว้นะครับว่าเนี่ยแม้ว่าเป็นตำรวจเองนะก็ยังพลาดท่าได้เพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ยมันทำมา สามารถที่จะไปดัดแปลงแล้วก็ลวงผู้คนได้เป็นจำนวนมากเลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะฮะ ก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรที่จะทำให้ ได้เงินคืนกลับมาเร็วขึ้น นะฮะดังนั้นช่วยเตือนภัยหน่อยหากว่า คุณเจอพวก คอลเซ็นเตอร์ โทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าแอบอ้างเป็นเพื่อนของคุณนะฮะคุณอย่าไปเชื่อนะครับ เพราะรูปแบบที่ผู้ก่อเหตุลวงตำรวจท่านนี้เนี่ย ก็อ้างว่า เออเดี๋ยวขอยืมเงินหน่อย เพื่อที่ จะต้องเอาไปปลดล็อกเกี่ยวกับสินค้าภายในโกดังแห่งหนึ่งอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ เอ่อผมก็คงไม่ลงลึกรายละเอียดให้ให้ฟังมากนักนะครับเพราะว่า เราเราขอเขาว่าเดี๋ยวเราเล่าให้เขาฟังแต่ว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์ นะครับแล้วบอกว่าขอมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยผู้คนหน่อยนะครับ มันจะมีรูปแบบหลากหลายวิธีการมากกลวิธีนะฮะ แอบอ้างเป็นเพื่อนแอบอ้างเป็นหน่วยงานของรัฐ แอบอ้าง หลากหลายแอบอ้างเป็นธนาคารคุณอย่าไปเชื่อ นะครับ แล้วเมื่อไหร่คุณถูกหลอกไปแล้วทำไงล่ะ คุณต้องแคปทุกอย่างเอาไว้ครับ แล้วก็แจ้งความผ่านทางออนไลน์นะฮะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม แล้วก็รอเวลาครับให้ตำรวจสามารถจับใครสักคนใดคนหนึ่งได้ก็คือ อ่ะอย่างเช่นบัญชีม้าหากว่าจับบัญชีม้าได้แล้วเข้าสู่ขั้นตอนของกฎหมายโอกาสที่จะได้เงินคืนกลับมาก็ยังพอมีอยู่แต่เมื่อไหร่ คุณเป็นผู้เสียหายคุณแจ้ง นะคุณยิ่งแจ้งเร็วแจ้งความเร็วโอกาสได้เงินคืนกลับมาก็มี แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปเป็นสัปดาห์แล้วยากครับบอกตามตรงเลยยากนะเพราะทุกวันนี้คุยผู้เสียหายหลายคนนะเสียเป็นล้านก็ยังไม่ได้กลับคืนมาเลย นะครับดังนั้น พยายามส่งต่อไปนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้เพื่อให้ หลายๆคนได้รู้เท่าทัน มีเด็กวัยรุ่นก็พยายาม direct มาหาผมเยอะมากนะ ก็บอกแบบนี้นะครับว่าใครถ้าเกิดว่าตกเป็นผู้เสียหายพวก ภารกิจกดรับออเดอร์เนี่ย คุณต้องรีบแจ้งความออนไลน์นะฮะทำตามขั้นตอนอย่างที่ผมบอกไปไม่ต้องกลัวครับเขาจะขู่อะไรก็ไม่ต้องกลัวเราเป็นผู้เสียหายนะครับ